Men's Toy นะครับ สนับสนุนโดย Art of Golf ครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้นะฮะผมมารีวิวนะฮะ product ของ PXG ซึ่งเป็นถุงกอล์ฟที่เบาที่สุดของ PXG ครับ ตัวนี้มีน้ำหนักเพียง หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมเท่านั้นนะฮะคือตัวนี้ครับ PXG ตัว Stand Bag Light ครับ ตัวนี้นะฮะเป็นถุงกอล์ฟของ PXG ซึ่งออกแบบมาให้เหมือนกับทันกับยุคสมัยของปัจจุบันเลยครับ หลายๆคนเนี่ยโอ้โหมีปัญหากับถุงกอล์ฟที่มีน้ำหนักเยอะครับ เพราะว่าเวลาถุงกอล์ฟที่มีน้ำหนักเยอะเนี่ยบางทีเนี่ยยกไปซ้อมนะครับ หรือเวลาไปออกรอบเนี่ยโอ้โหบางทียกเองเนี่ยบางทีมีอาการปวดหลังได้ ซึ่งอันนี้ตอบโจทย์มากๆ เพราะน้ำหนักเพียง หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมเท่านั้น เดี๋ยวผมมาดูดีกว่าว่าตัวนี้เนี่ยคุณภาพเป็นยังไงบ้างนะฮะสำหรับตัว PXG ตัว Stand Bag ตัว Light ตัวนี้นะ ก็บอกท่านผู้ชมอย่างนี้ฮะว่าตัวนี้เนี่ยน้ำหนัก หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมคือมันเบามากๆจริงๆนะฮะแล้วก็ตัว Stand Bag เนี่ยค่อนข้างแข็งแรงนะฮะตัวขามันเนี่ย นะครับตั้งเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะฮะแข็งแรงแล้วก็ดูเป็นทรงสปอร์ตหน่อยนะครับตัวนี้เนี่ยก็มีทั้งหมดด้วยกันเนี่ยสี่ช่องนะครับผมก็ใส่ไม้ได้ครบ สิบสี่ ชิ้นนะฮะตัวนี้ก็นะมีตัวที่สะพายนะครับก็นักกอล์ฟเยาวชนก็สามารถใช้ได้นะฮะหรือผู้ใหญ่นะครับที่ต้องการถุงที่น้ำหนักเบาพิเศษก็สามารถใช้ได้แล้วกัน แล้วก็มีโลโก้ PXG อยู่รับรองความพรีเมียมอยู่แล้ว ตัวนี้เนี่ยข้อจุดเด่นของเขาเลยฮะมีช่องใส่น้ำฮะที่เป็น water cooler นะครับสามารถเก็บความเย็นได้นะฮะคือออกรอบปุ๊บเข้าซุ้มเนี่ยก็สามารถซื้อน้ำเก็บได้ ผมว่าอย่างน้อยเนี่ยประมาณ สามถึงห้า หลุมเนี่ยก็สามารถอยู่ได้ก็พอเพียงสำหรับซุ้มต่อไปนะฮะก็สำหรับท่านผู้ชมนะฮะที่สนใจนะฮะตัว PXG ตัว Stand Bag Light นะตัวนี้เนี่ยเรามีโปรโมชั่นราคาพิเศษสุดๆจริงๆฮะปกตินะฮะราคาขายของเราเนี่ยอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท แต่ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะฮะลดพิเศษจริงๆ เหลือแค่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นคือ เป็นเจ้าของถุงกอล์ฟ PXG นะฮะในราคาต่ำกว่าหมื่นได้นะฮะจัดส่งฟรีทั่วประเทศ ท่านผู้ชมท่านไหนนะสนใจก็สามารถสอบถามได้นะฮะทางช่องทางของเราก็คือ ไลน์ Official ของเราครับ at artofgolf ครับหรือสามารถเข้าไปที่ ไลน์ Shop ของเราได้เช่นเดียวกันนะฮะสามารถเข้าไปที่ Marketplace ก็ได้สายช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยเข้าไปได้ทั้ง Lazada หรือ Shopee หรือนะฮะทางแฟนเพจนะฮะ Facebook ของทางเราก็คือ Art of Golf สามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทาง Messenger เช่นเดียวกันนะครับและสุดท้ายนะฮะสามารถโทรศัพท์เข้ามาสอบถามได้ครับที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างครับ รับรองว่าวันนี้เนี่ยโปรโมชั่นเร้าใจมากๆนะครับเหลือแค่ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ยังไงนะฮะวันนี้ผมและทีมงานต้องลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ